สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุทุกคนครับผมพบกับช่องเขยอีสานพากินคือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมากิน น้ำตกหมูครับ กินข้าวแลงกับแม่บ้านคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ
ผักกับเฮาก็มี ยอดมะระผักไส้บ้านเฮาล่ะครับ นี่ใบบักตูมแขกกะหล่ำครับ มาบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันเลยครับผมแซ่บๆครับพี่น้องครับ
เอา ข้าวไว้ตรงนี้
เอาเขาไว้พี่น้อง ก่อนสิแซ่บก็จั่งใดฝากพี่น้องคือเก่าล่ะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานได้เด้อครับพี่น้องครับ มาลุยกันเลยครับ แซ่บ บ่ติดดอกเขามื้อนี้ บ่ติดมือดอก
คอหมูย่างเตาถ่านนะคะ
เนาะ ยอดมะระดอกผักไส้บ้านเฮาครับ กินจนเหี่ย มาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันครับ สุดยอดเลย เฮ็ดเองเด้อครับเนี่ยบ่ได้ซื้อเด้อครับมื้อนี้ โชว์ฝีมือเลย
ขมไหม
บ่ แซ่บผมแซ่บ
ตั้งใจเปล่า ยอดมะระ อันนี้ยอดอะไรนะ
รวมแขก
โอเค อันนี้ที่บ้านปลูกค่ะ ขม
แซ่บๆเลยพี่น้อง แต่ว่าผักกะเดาเริ่มออกแล้วเด้อครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมาลองกินเบิ่งอยู่ ครับ มีคนเว้าหลายอยู่เดะว่าผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บนะ อยากลองกินกับของหวานเบิ่งเด้สิเป็นจั่งใด
อันนี้ยอดใหญ่
อืม
อืม
หอม ยอดบักตูมเป็นเอกลักษณ์เลยครับ เนี่ยแซ่บบ่
อร่อย
ตอบบ่ตรงคำถามเนาะ
แซ่บ
ถามว่าแซ่บบ่อร่อยว่าซั่น
ใบนี้ด้วยที่เสียดาย
หือ
น่า
มันแก่บ่เอา
นะ อืม ขาว อืม
อืม
อ๋อ มีหนอนใช่ไหม
ผักปลอดสารเนาะ
ไก่ทอดไม่ได้หมักใช่ไหม
ทำไม มักตัว
โกหก
เอ้า มันจืดบ่
แย่งกันกินเหรอวันนี้
จังแซ่บ แย่งกันกินจังแซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
ต้องกินกับน้ำพริกกะปิอันเนี้ย อืม
อื้อหือ
อืม ไม่เผ็ดนะ
อืม
ไม่เผ็ด
อืม
วันนี้ทำไม่เผ็ด
ไหนน้องเมืองอะไรไก่ ไก่ทอดน้ำเด้อพี่น้องเห็นนะมาให้นำไปบ้านน้ำ แนวเพิ่นมักนั่นล่ะ
ยังไม่มีอะไรกิน
อืม
ไม่รู้จะกินอะไร ไม่พูดเหรอ
กินอยู่ ยามกินบ่แม่นยามเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวแล้ว บอกมาพอดนะมาฮอดไอ้เรื่องกินข้าว เว้า ก็บ่เว้า นี่ ยามนี้ครับ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ <coughs> ไปเกี่ยวข้าวไปสีข้าวช่วยกัน ฮอดยามกินข้าวหาพาข้าวสู่กันกินหลายๆคน นั่งกินรวมกันประมาณนี้ล่ะ พาข้าวจั่งซี้นั่งรวมกันเป็นวงกลม ผู้หนึ่งก็กิน กินแล้วเทิงกินเทิงเว้าไปนำ ชวนหมู่เว้า ผู้หนึ่งนี่บ่เว้าเดะ กินอย่างเดียว บัดนี้ ผู้ที่กินเทิงกินเทิงเว้าน่ะ กินข้าวบ่อิ่ม เพราะว่ากับข้าวมันหมดก่อน ญ้อนคนที่ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวน่ะบ่เว้านำหมู่น่ะกินหมดก่อนครับพี่น้อง
อิ่ม ไม่ให้กินหมดก่อน
ไม่
อิ่ม
กินหมดด้วย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้ การกินข้าวร่วมวงนี่ คันคนกินข้าวกินแล้วเว้าไปนำนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ย้านดอก อันก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเนี่ยโอ้ ย้านแรง จักว่ากินหมดแต่ยามใดอิ่มแต่ยามใดบุ หันมาเห็นแต่ลายถ้วยแล้ว เริ่มอิ่มเลยเด้อพี่น้อง สุดท้าย เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนครับ มา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานด้วยเด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ